รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้าลินินผสมฝ้ายนะตนัวนี้ด้านหน้าจะเป็นงานปักลายดอกไม้แบบนี้เลยค่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะตัวนี้นะคะพี่งานนะเป็นขอปกแบบนี้ค่ะพี่แล้วก็กระดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่สวยมากๆเลยแล้วก็งานปักสวยๆแบบนี้ลายสวยมากๆค่ะพี่ลินินผสมฝ้ายนะเนื้อผ้าไม่ยืดนะคะพี่ผ้าไม่มีสัดไม้ตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะพี่เป็นงานตัวแพงนะ ส่วนแขนนะคะพี่แขนยาวแบบนี้นะคะพี่จะใส่พับแขนสวยๆแบบนี้ได้เลยนะส่วนปลายชุดนะคะพี่ตรงนี้นะคะจะเป็นงานผ่าข้างแบบนี้นะ <S <S มีกระเป๋าลวงทั้งสองข้างนะคะพี่ทําให้นะเก๋ๆนะคะพี่มีกระเป๋าทั้งสองข้างค่ะ <S 1> <S 1> ส่วนด้านหลังนะคะพี่เป็นแบบนี้นะ <S <S เรียบๆนะคะพี่ตรงนี้ลินินผสมไฟายเนื้อผ้าไม่ยืดนะคะพี่ผ้าไม่มีสัต์ไมนะตัวนี้ส่วนด้านหน้านะคะ ทิมลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้า50นิ้วนะพี่ความยาวชุดที่ที่39นิ้วนะแขนยาวนะคะพี่21นิ้วครึ่งนะคะพี่ตัวนี้นะแนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยเป็นฟิลใส่สบายๆนะคะพี่เป็นฟรีไซส์มีไซส์เดียวนะคะพี่ตัวนี้นะคะให้พี่พิเศษ2 4 9เ้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองผ้าดีค่ะพี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่วรวบาพี่สั่งนะคะพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะสีอาจมีออนมีเข้มกว่าในกล้องหรือที่แสงมาอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นมาต้องหัวตรงนี้ด้วยนะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังที่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยจะได้ของที่ตรงแบบเลยสําคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่ตอนนี้สวยมากๆงานปักอย่างดีนะให้แค่สองสีก้าเท่าน,นั้นสีขาวนะคะพี่ สีต่อไปถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่ใส่คับแขนเป็นส่วนแบบนี้ได้เลยนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีเหลืองนะคะสีต่อไปนะคะพี่ตัวนี้ถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ลายสวยมากๆเลยตัวนี้นะคะสีต่อไปตัวนี้นะคะพี่จะเรียกสีปูนนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีปูนนะหรือว่าพี่จะเรียกสีชาก็ได้นะคะพี่ให้แค่สองสีก้าเท่านั้นเป็นผ้าลินินผสมไฟนะ ตัวนี้ถ้ารับนะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีกรีบบัวนะตัวนี้จะเป็นกรีบบัวค่ะสีต่อไปนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกลมนะคะตัวนี้นะสีต่อไปนะตัวนี้นะคะพี่จะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่ตัวนี้และสีต่อไปนะคะพี่ตัวนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดํานะคะตัวนี้ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดํานะลายสวยมากๆค่ะพี่ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นโอรสนะลินินประสมท้ฟายนะคะใส่พับแขนไปสวยได้เลยให้แค่2องสีเก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะพี่ผ้าลินินประสมท้ฟายผ้าดีมากๆค่ะพี่ให้พี่แค่2องสีเก้าเท่านั้นนะถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะพี่เป็นโอรสตุนตุนนะ ถ้ารับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะพี่หรือจะได้เขียวมินก็ได้นะถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีดํานะคะตัวนี้นะพี่ดูลายสวยมากๆค่ะสีต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะตัวนี้นะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีกรีบบัวนะคะพี่จะปล่อยแขนแบบนี้ก็ได้หรือพับก็ได้นะสวยๆเลยสีต่อไปนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีปูนนะคะพี่หรือเรียกสีชาก็ได้นะสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงนะเป็นแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้นะ สีต่อไปตัวนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะพี่สวยมากๆเนาะตรงนี้เป็นงานปักหมดเลยนะคะพี่สองสี่เก้าเท่านั้นและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะตัวนี้จะเป็นสีขาวนะให้พี่แค่สองสีเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะพี่ตัวนี้ใส่พับแขนได้เลยนะคะ